อันนี้เบอร์โทรคุณแองจี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
พอดีผมประชุมกับนายอยู่เนี่ยคุณแองจี้โทรเข้ามายี่สิบสายผมไม่ได้รับโทรกลับไปก็ไม่มีสัญญาณเลยครับ
หมอครับ ที่ร้านกาแฟก็ไม่พบสองคนครับ ผมว่าหายไปพร้อมกันแบบนี้เขาต้องไปตามหาเก่าแน่ครับ
ก็ย้ำกันแล้วนะว่าให้รอคุณตำรวจก่อน ไปแค่สองคนยังไงก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
คุณแก้ว อ้าว คุณแก้วอยู่ที่ไหนครับ
เติมแองจี้หายไป
คุณแองจี้หายตัวไป หายไปได้ยังไงคุณแก้ว แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ผมบอกแล้วใช่ไหมทำไมไม่ให้ตำรวจไปก่อน
โอ๊ยเติมอย่าเพิ่งดุได้ไหม
โถ่เอ้ยบอกแล้วทำไมแค่นี้รับปากก็ทำไม่ได้อะ
ก็มันทำไปแล้วอะตกลงจะมาช่วยไหม
ไอพี่แจ็ค พี่เอาเทปออกจากบอสผมเดี๋ยวนี้เลย เขาหายใจไม่ออกแล้วนะ
ก็ได้ แต่ถ้ายังโวยวายอีก ฉันจะเอาอย่างอื่นปิดปาก
ไอ้ทุเรศ
พี่แจ็คพี่ ถามจริงๆเหอะ แม่งจ่ายเงินพี่เท่าไหร่วะ เงินเท่าไหร่วะ ที่ทำให้พี่ผมฆ่าคนบริสุทธิ์ได้ โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ทำเพราะเงินฮะเก่า แต่เขาต้องการจะเยาะเย้ยตำรวจ ใช่ไหม
รู้ดีนักนะ รู้จริงหรือเปล่า
ที่แท้ก็เป็นปมด้อยนี่เอง คุณเคยสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ แต่คุณไม่มีเงิน และคุณก็ไม่มีคนรู้จักที่มีตำแหน่งที่จะค้ำประกันให้กับคุณ
ฉันสอบข้อเขียนก็ผ่าน ทดสอบร่างกายก็ผ่าน แต่กับอีกแค่ไม่มีเงินแค่นี้ ทำไมฉันถึงไม่ได้เรียน และแบบนี้จะจัดสอบกันไปทำไม สู้เอาเงินมากองรวมกัน แล้ววัดไปเลยดีกว่าว่าใครมีเงินพอเรียน
ก็เลยมาฆ่าคนบริสุทธิ์ เพื่อเยาะเย้ยตำรวจ พี่ต้องฆ่ากี่คนวะถึงจะพอใจอะ ถ้าบอกได้ให้นะพี่ พี่ฆ่าอีกเป็นร้อยๆคนน่ะ ตำรวจมันก็ทนได้ ไม่มีใครออกมายอมรับหรอกมันเสียฟอร์ม
แต่มันสะใจกูไง มีนายตำรวจกี่คนแล้วที่ตามจับกูที่โดนเด้ง ไหนจะไอหน่วย เอส พี ดี ที่ว่าแน่ มันยังตามจับกูไม่ได้เลย ป่านนี้แม่งออกทะเลไปกันหมดแล้ว ไอ้พวกที่จบนายร้อยอ่ะ มันโง่กว่ากูทุกคน
คราวที่แล้วอะ ตำรวจตามรอยคุณถูก คราวนี้ คุณก็เลยใช้ลูกน้องฉัน ไปวางระเบิดแทนใช่ไหม
เฮ้ย บอสมึงเป็นใครวะ ทำไมเหมือนอ่านใจกูออก
มึงฟังกูนะ ต่อให้มึงเอาปืนมายิงกูอ่ะ กูก็ไม่ช่วยมึงหรอก
มึงไม่ช่วยกูใช่ไหม มึงไม่ช่วยกูใช่ไหม รับรองเลยเฮีย ว่าเย็นนี้วงการสีกากีมันจะต้องสั่นสะเทือน ครั้งนี้ผมไม่พลาดแน่นอน
นี่คุณทำกับรุ่นน้องที่เขาศรัทธาในตัวคุณแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เขาเคยเอาชีวิตเขาแลกเพื่อช่วยชีวิตคุณนะ
ไอ้ฮาเก๋าบอกเหรอ
กูไม่ได้บอก คือบอสกูเนี่ย เขาอ่านใจมึงออกหมดอะ มึงจำได้ไหม ตอนที่มึงโดนพ่อเลี้ยงมึงกระทืบอะ ใครที่เป็นคนเข้าไปช่วยมึง แล้วมึงจำได้ไหม ตอนที่พ่อเลี้ยงมึงจะแทงมึงอะ ใครที่เป็นคนเข้าไปช่วยมึง ไม่ใช่กูเหรอ กูทั้งนั้นแหละ ถ้ามึงไม่ได้กูเนี่ย ป่านนี้มึงก็ตายไปแล้วไอ้แจ็ค
ที่ฮักเก่าโดนเย็บไปยี่สิบเข็มเนี่ย มันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับคุณเลยใช่ไหม
ขนาดคนบริสุทธิ์ มันยังฆ่าได้เลยบอส ผมเป็นแค่รุ่นน้องกระจอกกระจอกอะ ไม่ใช่เพื่อนสีมัน ไม่ใช่เพื่อนสนิทมัน มันจำได้หรือเปล่า ที่เคยสัญญากันไว้อะ แต่ตอนนี้มันต้องจำคำพูดกู กูไม่มีเพื่อนเร็วๆอย่างมึง
แก้วคิดว่าแองจี้หายไปที่ชั้นนี้ค่ะ พอตอนแก้วโทรหาฮาเก๋าได้ยินเหมือนเสียงเปิดประตู แล้วพอแก้ววิ่งขึ้นมาดูแองจี้ก็ไม่อยู่แล้วอะค่ะ
เราจะเดินเคาะประตูทุกห้องไม่ได้หรอกนะครับมันเสี่ยงเกินไปอ่ะ
งั้นเราค่อยเติมช่วยหา ครับ
ห้องนี้เหรอเติม พอเดี๋ยว
ผมว่าเราเรียกกำลังเสริมก่อนดีกว่านะครับ เราไม่รู้ว่ามันมีอาวุธอะไรในห้องบ้างเลยครับ
อย่าเลยครับคุณตำรวจเข้าไปเถอะครับ ไอ้จี้ แม็กจี้
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณเดี๋ยวขอผมดูก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ
ทุกคนอย่าเสี่ยงเลยนะ รีบออกไปเถอะไม่รู้ว่าระเบิดมันจะระเบิดเมื่อไหร่อะ พอดีพอดีพาทุกคนออกไปเร็ว
ไม่อะครับ ถึงมันระเบิดขึ้นมาตอนนี้จริงๆผมก็คงไม่ทันรู้สึกอะไร แต่ผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ที่นี่ลำพังหรอก
หมอดี หมอดีมีเหตุผลหน่อยสิเราควรจะสูญเสียคนให้ได้น้อยที่สุดนะ
ไม่
ผมว่าถูกอย่างที่คุณแองจี้พูดนะครับ ระเบิดเนี่ย ทำงานด้วยการจุดชนวนทางโทรศัพท์ มันอาจจะโทรเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
เอาเฮ้ยมานี่ดิ บอกให้เข้ามา
นี่เว้ย ไอ้น้องรัก เอ็งเอาระเบิดเนี่ย ไปวางไว้ตรงนู้น
ตรงไหนวะพี่
มึงไม่เห็นเหรอวะรถที่อยู่ข้างๆเสานั่นน่ะ ไป
ไป สะใจเว้ย มึงไม่มีมือถือแล้วไอ้แจ็ค มึงฆ่าบอสกูไม่ได้แล้ว งงกันดิ มึงอยากเห็นหน้ามึงตอนนี้ป่ะ หน้ามึงเหมือนหมาเมากาแฟ มึงอยากวางนะใช่ไหมระเบิดเนาะ มึงวางไปเลย วางมึงวางไปเลย กูแม่งไม่ กูจะอยู่ตรงนี้ ตายเป็นตายเว้ย แล้วนะมึงเหอะ
ฮะเก๋า
มึงคิดว่ามึงฉลาดมากเลยเหรอวะ เบอร์บอสมึงเบอร์อะไรนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง
เฮ้ยพี่แจ็คพี่
เจ็ด
พี่ใจเย็นนะ พี่มีโทรศัพท์กี่เครื่องไว้เนี่ย
กูก็มีมากพอให้มึงกระทืบจนเหนื่อยนั่นแหละ
ผมว่าเราอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ
คุณตำรวจครับ ผมขอสัมผัสสายวงจรหน่อยนะครับ
ครับ
มึงระเบิดมาเลย จำไว้ด้วยนะ คนอย่างกูอะ ถ้าจะตาย กูไม่ตายคนเดียว
ฮะเก๋าในเป้มีระเบิดใช่ไหม
ใช่ครับ